สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟบริเวณของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบริเวณนั้นแล้วนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับซ้ายมือนะครับเห็นมีป้ายจะสร้างปั๊มปตทนะครับตรงนี้นะครับจะสร้างปั๊มปตทก่อนขึ้นสะพาน ข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงบริเวณก่อสร้างแล้วนะครับ เขากำลังทำปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานกันอยู่รถก็เลยติดนะครับตอนนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือความคืบหน้านะครับของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ ถนน สองสองหก บริเวณอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งช่วงที่ตัด ผ่าน ทางรถไฟก็คือบริเวณของวัดสระกำแพงใหญ่นะครับหรือว่าปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เลยทำให้รถติดเลยนะครับช่วงนี้ ก็ยังเคลื่อนไหวไปไม่ได้นะครับ นี่ครับตอนนี้การจราจรก็ติดยาวเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าการปฏิบัติงานตรงนี้ก็ ทำให้รถเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับตอนนี้เคลื่อนตัวได้แล้ว นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือความคืบหน้านะครับของการ ก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟครับอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ด้านบนนะครับคาดว่าก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับด้านบนสะพานนะครับก็รอเฉพาะ ตรงหัวสะพานทาง ทั้งสองฝั่งนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนี่ก็ลำบากละกันนะครับคุณผู้ชมทีนี้ เพราะว่าการก่อสร้างนี้ก็มีมาอย่างยาวนานนะครับแต่ก็ไม่เสร็จสักทีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ตอนนี้รถที่อยู่ข้างหลังผมก็ติดยาวเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้มองดูกระจกหลังนะครับรถติดยาวเลยนะครับตอนนี้ แถวยาวเลยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีการ น่าจะก่อสร้างนะครับรถเดินหน้าไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ยาวแล้วครับ ก็เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆนะครับตอนนี้ นี่คือความคืบหน้า ของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟถนน สองสองหก บริเวณอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชม สังเกตดูบ้านข้างๆนะครับ ก็มีฝุ่นเกาะกัน โอ้โห เยอะมากนะครับ คาดว่าชาวบ้าน ที่มีบ้านอยู่บริเวณนี้ก็คงจะลำบากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ายิ่งเวลาก่อสร้างยาวนานเนี่ย ฝุ่นก็จะนานไปด้วยนะก็จะเกาะบ้านของชาวบ้านนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางรถไฟตัดผ่านกันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นนี่เป็นไม้กั้นรถไฟอยู่นะครับ ถ้าสะพานสร้างเสร็จนะครับ ก็จะไม่ต้องใช้ไม้กั้นนะครับ รถก็ขึ้นสะพานนะครับ ก็วิ่งฉิวเลยนะครับ ก็สบายสบายแล้วครับ ก็อดใจรอนะครับ สัก แป๊บๆนะครับ คาดว่าอีกไม่นานเกินรอ ก็คาดว่าจะเสร็จนะครับ นี่สังเกตดูข้างบน เสร็จหมดแล้วนะครับ สังเกตดูข้างบนนะครับ เสร็จหมดแล้ว คาดว่าอีกไม่นาน ก็จะได้ใช้แล้วนะครับ ขับรถไปอำเภอห้วยทับทันนะครับ จากอุทุมพรพิสัยไปห้วยทับทัน หรือจากห้วยทับทันจะมาทางอุทุมพรพิสัยตอนนี้ก็ ถ้าเสร็จก็ขึ้นสะพานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลังปู ฐานแล้วนะครับนี่ครับกำลังปูก้อนอิฐนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับ ด้านบนเหลือเฉพาะด้านล่าง ที่จะปรับภูมิทัศน์นะครับตรงนี้ วันนี้มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศไปฝากทุกท่านนะครับ สำหรับโครงการ ก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ ถนน สองสองหก บริเวณของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับดูสังเกตดูข้างล่างนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ บริเวณสะพานนะครับ พื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอเฉพาะตรงบริเวณใต้สะพานที่จะปรับภูมิทัศน์นะครับ นี่สังเกตดูนี่ครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ บริเวณของคอสะพานตีนสะพานเนี่ย เสร็จหมดแล้วนะครับ คุณผู้ชม นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ